คาเฟ่จ้า เปรมฮะ เปรม สวยงาม ไปครับ ไปครับ
นี่ครับเดินมาสั่งอาหารตรงนี้นะครับ สั่งแล้วก็เอาเข้าไปกินข้างในนะครับ
สวยมาก
นี่ตรงนี้เลยเคาน์เตอร์นะครับ คาเฟ่อยู่โซนปทุมธานีนะเพื่อนๆนะ
เหมือนเดินอยู่ในสวนหลังบ้าน
เราไม่มีบ้าน
เอาเหรอ สวยอยู่ นี่เป็นมุมแบบ
นี่เพื่อนๆเดินไปทางไหนก็เจอแต่สีเขียวของต้นไม้ครับ ร่มรื่นมากๆนะ นี่ครับสั่งกาแฟแล้วก็มานั่งกินตรงนี้ครับ ข้าวก็มีขายนะ
โอ้โห มันลึกมากเลยอะ
ที่เขากว้างมากๆเลยนะครับ โคตรร่มรื่นนะเอาจริงๆนะครับ โซนนี้ก็ดีนะครับ มีโต๊ะให้นั่งเต็มไปหมดเลยครับ ลมเย็นด้วยแหละ ร่มรื่นมากๆนะครับ มีเลี้ยงสัตว์ด้วย โลโก้ของเขานะครับ สุดยอดลองมาดูครับ สนุกมาก เพื่อนๆสามารถสนับสนุนผมได้เนาะ เพียงแค่กดลิงก์นะครับ ที่ผมแปะให้ด้านล่างนะครับ ที่ description นะครับ แล้วก็เข้าไปสั่งซื้อสินค้าออนไลน์นะครับ ในเว็บไซต์เครือข่ายพันธมิตรของผมนะครับ ผมแยกหมวดหมู่ไว้ให้แล้วนะครับ เลือกเอาได้เลยนะจ๊ะ